เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ สามสิบเจ็ด รอยยิ้มในวันฝนโปรย เมฆสีเทาอ่อนลอยคลอเคลียอยู่บนท้องฟ้าแสงแดดอ่อนๆถูกบดบังด้วยม่านเมฆเสียงลมพัดแผ่วเบาทำให้ต้นวิสทีเรียและดอกไม้รอบๆสวนไหวเอ็นราวกับกำลังเต้นรำลินดาเดินไปตามทางเดินในสวนสัมผัสอากาศเย็นสบายที่แทรกซึมอยู่ในบรรยากาศ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยให้กลิ่นดอกไม้อ่อนๆอวนอยู่ในจมูกเสียงนกร้องเบาๆแทรกอยู่ในความเงียบสงบของสวนก่อนที่เสียงปอบแปะของเม็ดฝนเม็ดแรกจะดังขึ้น ฝนโปรยลงมาเหมือนเสียงกระซิบจากฟ้า ฝนตกแล้วสินะ ลินดาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ารอยยิ้มแต้มบนใบหน้าเมื่อละอองฝนเย็นๆสัมผัสผิวแก้มของเธอมันไม่ได้หนักมากแค่โปรยปรายลงมาเบาๆเหมือนกับใครบางคนกำลังโปรยน้ำจากฟ้าอย่างอ่อนโยน ลินดามาหลบฝนตรงนี้เร็ว เสียงของธีรนัยดังมาจากศาลาไม้เล็กๆที่ตั้งอยู่กลางสวนลินดาหัวเราะเบาๆก่อนจะรีบเดินไปหาด้วยฝีเท้าเร็วขึ้นเธอก้าวขึ้นไปนั่งข้างเขามองสายฝนที่ตกลงมาเป็นเส้นยาว เธอดูมีความสุขนะธีรนัยเอ่ยขึ้นพลางยื่นผ้าขนหนูให้ ฉันชอบฝนแบบนี้ลินดาตอบมันทำให้ทุกอย่างดูสดชื่นแล้วเธอล่ะ ธีรนัยมองออกไปในสวนดอกไม้นานาชนิดที่เปียกฝนสะท้อนแสงเป็นประกายมันทำให้ฉันคิดถึงตอนเด็กๆลินดาหันไปมองเขาตอนเด็กๆความทรงจำที่ไหลผ่านหยดฝน ใช่ธีรนัยพยักหน้าฉันจำได้ว่าตอนที่เรายังเด็กทุกครั้งที่ฝนตกเธอจะชอบออกไปวิ่งเล่นกลางสายฝนเสมอ ลินดาหัวเราะออกมาเบาๆแล้วเธอก็มักจะตามฉันออกไป